สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มที่หนึ่งกันค่ะ สำหรับเล่มที่หนึ่งมีทั้งหมดสิบห้าบท คือบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบห้า เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่สิบ คนังเงาะน้อย วันนี้วีระมีลูกเงาะสีแดงน่ากินมาฝากเพื่อนๆ เขาบอกว่าญาติซึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่งทางรสพมาให้หลายเข่ง พอถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน ครูกมลมานั่งรับประทานอาหารด้วยเช่นเคย มานีจึงแบ่งลูกเงาะใส่จานไปให้ ครูกมลขอบใจ แล้วบอกว่ารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วจะเล่าเรื่องลูกเงาะให้ฟัง ทีแรกเด็กๆไม่ใครสนใจนัก เพราะคิดว่าเป็นเรื่องลูกเงาะผลไม้ที่เขากำลังรับประทานกันอยู่ พอรับประทานเสร็จแล้ว ครูกับลูกศิษย์ก็พากันไปนั่งเล่นใต้ต้นก้ามปู ครูกมลพูดว่า วันนี้ครูได้รับประทานลูกเงาะ ทำให้ครูนึกถึงลูกเงาะคนหนึ่ง พวกเด็กๆได้ฟังก็แปลกใจ พากันโจษจันว่าลูกเงาะเป็นคนได้อย่างไร ครูกมลเห็นนักเรียนพิศวงสงสัยจึงพูดต่อไปว่า นักเรียนทราบไหมว่า เงาะเป็นทั้งชื่อผลไม้และชื่อของคนพวกหนึ่ง นักเรียนต่างรู้สึกฉงนสนเท่ เพราะไม่เคยรู้มาก่อน จึงขยับเข้าไปนั่งล้อมวงฟังใกล้ๆ นักเรียนชั้นอื่นรู้เข้าก็มานั่งฟังด้วย จนเป็นกลุ่มใหญ่ วีระกับมานะมาช้าจึงได้นั่งข้างหลัง คุณครูคะ พวกเงาะอยู่ที่ไหนคะ ดวงแก้วถาม รูปร่างหน้าตาเหมือนพวกเราไหมคะ ชูใจถามบ้าง ครูกมลหัวเราะ อย่าเพิ่งรุมสัมภาษณ์ครูเลย ครูจะเล่าให้ฟังก่อน ถ้าสงสัยอะไรค่อยสัมภาษณ์เพิ่มเติมทีหลัง แล้วครูกมลก็เล่าเรื่องลูกเงาะให้ฟัง ลูกเงาะที่ครูนึกถึงนี้ชื่อคนัง เขาเป็นเด็กเงาะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเธอนี่แหละ เงาะเป็นคนไทยพวกหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าแถบใต้แถวแถวจังหวัดพัทลุง พวกเงาะรูปร่างไม่สูงใหญ่ ผิวดำเจือแดง เส้นผมอ่อนและขมวด ตาแหลม จมูกกว้างและแบน พวกเงาะเป็นพวกถือสันโดษ มีความเป็นอยู่ง่ายๆ ปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ไม่เป็น กินของที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ที่อยู่ของพวกเงาะเป็นทับ ซึ่งทำสูงจากพื้นดิน ชอบย้ายที่อยู่บ่อยๆ ก่อนนี้เขาใช้ใบไม้ทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม มีภาษาพูดแต่ไม่มีภาษาหนังสือ ปัจจุบันนี้รู้จักใช้เสื้อผ้าแล้ว พวกเงาะชอบสีแดง ขณะนี้พวกเงาะในประเทศไทยเหลืออยู่จำนวนน้อย ครูจะเล่าถึงเด็กน้อยคนังให้ฟัง คนังเป็นลูกกำพร้า เขาอยู่กับพี่ชาย คนังมีเพื่อนรักเพื่อนเกลอชื่อไม้ไผ่ คนังมีบุญวาสนาได้เป็นมหาดเล็กของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า พระองค์โปรดปรานคนังมาก เพราะเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด คนังเล่าเรื่องราวของตนเองและพวกพ้องชาวเงาะถวายพระเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงทรงพระราชนิพนธ์หนังสือกลอนบทละคร เรื่องเงาะป่าขึ้น ในกลอนบทละครนี้ได้กล่าวถึงคนังว่า มาจะกล่าวบทไปถึงเด็กน้อยคนังคนขยัน อยู่ทับแทบป่าพนาวัน ชายเขตขันพัทลุงพารา บิดามารดาก็หาไม่ ดำขาวต้องไฟดับสังขา นางควากหอบดิ้นสิ้นชีวา อยู่ด้วยเชษฐาชื่อไอ้แค มีเพื่อนชอบนักรักใคร่ ชื่อไม้ไผ่ตัวเต็งเก่งแก่ เคยคบกันไปป่าพาเชือนแช ตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่ตาย คนังไปมาหาสู่กับไม้ไผ่เสมอ คนังมาหาไม้ไผ่คราใด ไม้ไผ่ก็ดีอกดีใจเป็นอันมาก เมื่อนั้นไม้ไผ่ดีใจเป็นหนักหนา วิ่งไปกอดคอพาครอครา เข้ามานั่งในปราศัยทัก มีธุระกังวลใดเหวย อย่านิ่งเลยบอกกูรู้ตระหนัก แต่มิได้พบพานกันนานนัก กูคิดถึงเพื่อนรักจะขาดใจ เมื่อคนังมาเป็นมหาดเล็กนั้น เขาต้องจากพี่จากบ้านจากพวกพ้อง และจากไม้ไผ่เพื่อนรักมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ทั้งนี้เนื่องจากพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์จะได้ลูกเงาะสักคนหนึ่ง แต่ให้เขาสมัครใจไปอยู่กับพระองค์เอง ไม่ให้มีการบังคับ ในพระราชนิพนธ์เรื่องเงาะป่า กล่าวถึงหนังสือที่มีไปถึงผู้รั้งราชการเมืองพัทลุงว่า ในลักนั้นว่ามีท้องตรา พระราชสีมาสั่งให้ แสวงหาลูกพวกเงาะไพร จะมีใครสมัครภักดี เลือกให้ได้รูปหมดเหมาะ ตามเพศพวกเงาะท่วนที ดูฉลาดลาดเลาท่วงที อย่าให้มีบังคับจับกุมกัน ให้หลวงผู้รั้งตั้งใจ หาถวายให้ได้จงกวดขัน ถ้าศพดีน่าจะมีรางวัล แม้นได้แม่นมั่นจงออกไป ผู้รั้งราชการหรือผู้ว่าราชการ ชื่อหลวงทิพย์กำแหง จึงปรึกษาหารือกับบรรดาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งจึงไปหาหัวหน้าพวกเงาะ หัวหน้าพวกเงาะบอกว่า พวกเงาะกำลังจะย้ายที่อยู่ เพราะเกิดการประทุษร้ายฆ่าฟันกันตาย พี่ชายของคนังก็หลบหนีไป จึงมีความเห็นว่าควรจะนำตัวคนังไปถวายพระเจ้าอยู่หัว เพราะเขาไม่มีใครดูแลเลี้ยงดูแล้ว แต่จะบอกไปตรงๆ คนังก็คงไม่ยอมไป ให้จัดโนราไปแสดงให้พวกเงาะดู เพราะพวกเงาะชอบดูโนรา และหัวหน้าเงาะจะเกลี้ยกล่อมคนังให้ ผู้รั้งราชการจึงจัดโนรามีชื่อมาแสดงให้พวกเงาะดู คนังกับไม้ไผ่และเพื่อนๆก็มาด้วย โนราแสดงทั้งกลางวันและกลางคืน พอตกกลางคืน คนังกับเพื่อนๆก็นอนหลับ หัวหน้าเงาะจึงอุ้มคนังทั้งหลับมาส่งให้ผู้รั้งราชการ พอคนังตื่นขึ้นก็ตกใจเอะอะ อาละวาดดิ้นรนประหนึ่งคนบ้า ดังคำกรอน เมื่อนั้นคนังตื่นนอนตกใจหนัก นิ่งตะลึงอึ้งอยู่เป็นครู่พัก ไม่ประจักษ์ว่าอยู่แห่งใด พอรู้สึกนึกกลัวจนตัวแข็ง ดิ้นเต็มแรงคนอุ้มทนไม่ไหว ก้นกระแทกเพื่อนปะทะเข้าทานไว้ สามสี่คนเข้าไปช่วยกันยึด ถีบทะลึ่งตึงตังไม่ยั้งหยุด ช่วยกันฉุดเหวี่ยงสะบัดวัดผืด โมโหเหหะฮัดหืด ปล้ำกันอัดอืดมาส่งเต็นท์ ผู้รั้งราชการค่อยปลอบประเล้าประโลม หาเสื้อผ้าใหม่สวยๆมาให้สวม หาอาหารดีๆมาให้กิน หาของเล่นให้เกลื่อนกราดดาษดาไปหมด ผู้รั้งราชการปลอบโยนคนังตามหนังสือว่าหลายเพลา เขาจึงค่อยคลายความตระหนกตกใจ พอเคยหน่อยค่อยสบายหายหวาดเสียว คนังเหลียวหลังกลืนสะอื้นให้ เสียดายทับนับวันแต่จะไกล แสนอาลัยวงวานว่านเครือ ห่วงเถื่อนถ้ำลำธารชานสไล เพื่อนไม้ไผ่คู่ชีวิตคิดถึงเหลือ เคยเป่านกจับปลามาจานเจือ จะนั่งเบื่อบ่นร่ำทุกค่ำคืน โอ้ถิ่นฐานลานป่าจะลาแล้ว น้ำตาแถวถังไหลให้สะอื้น ผู้รั้งปอบคนังน้อยค่อยกล้ำกลืน แล้วชวนชื่นชี้ชมพนาวัน ในที่สุดคนังเด็กน้อยชาวป่าชาวดงก็ได้เข้าไปอยู่ในพระราชฐาน เป็นมหาดเล็กคนสนิท ได้รับใช้ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัว พระองค์โปรดปรานคนังมาก ทรงอุปถัมภ์ชุบเลี้ยงคนังเป็นอย่างดี และคนังก็จงรักภักดีต่อพระองค์ ข้าราชการผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดูเขา ไม่มีใครคิดอิจฉาริษยา แต่เขาก็บุญน้อย ได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวไม่นาน เขาก็ตาย พอครูกมลเล่าจบ พวกนักเรียนก็พูดกันพึมพำด้วยความรู้สึกต่างๆกัน น่าสงสารคนังนะคะ เขาคงคิดถึงบ้าน คิดถึงไม้ไผ่ เขาจึงตาย จันทรพูดเบาๆ พลางเอื้อมมือลูบขาลีบๆของตนไปมา ชูใจนั่งอยู่ใกล้ๆ จึงเอื้อมมือไปโอบกอดจันทรไว้ คงไม่ใช่อย่างนั้นดอกจันทร ครูกมลพูด ครูอ่านพบในหนังสือว่า คนังรักพระเจ้าอยู่หัวมาก ไปไหนก็ตามเสด็จจนลืมคิดถึงบ้าน คิดถึงเพื่อน พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนิพนธ์หนังสือเงาะป่า คนังก็เฝ้าอยู่ใกล้ๆ พระองค์ตรัสประพาสซักถามเรื่องราวและคำศัพท์ต่างๆของพวกเงาะอยู่ตลอดเวลา ครูคิดว่าพวกเงาะคงอายุไม่ยืนกระมัง คนังจึงตายเสียแต่อายุยังน้อย ครูกมลหยุดครู่หนึ่งจึงพูดต่อไปว่า ครูยังมีเรื่องเงาะอยู่อีกเรื่องหนึ่ง เอาไว้ว่างๆจะเล่าให้ฟังอีก แน่เสียงระฆังเข้าเรียนแล้วรีบไปกันเถอะ พวกนักเรียนกล่าวคำขอบคุณครูกมล แล้วรีบวิ่งแยกย้ายกันไปเข้าห้องเรียน